โอ้โหยิ่งกว่าคราวที่แล้วอีก <laughs> ยิ่งกว่าคราวที่แล้วมันเร็วประมาณนั้นนะวะ <laughs> เป็นไงครับช่างครับ
คะที่ประกาศแจ้งทะเบียนไปรบกวนขยับรถของท่านด้วยนะคะ
เชิญครับเชิญครับเบอร์5ลูกที่1 4ลูกที่2 3ลูกที่3 2ลูกที่4มันจะได้เร็วเข้า6ลูกที่5นะครับ
กรรมการปลายสนามพร้อมนะครับ
เอาไปเลย
กรรมการปลายสนาม นะพร้อมนะครับหลายท่านกันนะครับนะก็มี พี่เจตนะอยู่คุณสำเริงไปไหนผู้ช่วย สุเชษฐ์และผู้ช่วยสิทธิชัยผู้ช่วยปานะท่านก็ลองหารดู
เชิญครับสีแดงแดงสีแดงแดงเบอร์4เข้ามาแล้วนะครับเบอร์4เข้ามาแล้วเบอร์2สมเกียรติมาแล้วนะครับแล้วก็เบอร์3เบอร์5นะครับอะไรโอ้
กว่า200,000 กว่า 300,000 กว่า
เบอร์6เชิญครับ3มาแล้ว5มาแล้ว4ไปแล้ว2ไปแล้วเหลือ6เชิญครับเบอร์6บ้านทอใหญ่นะครับเบอร์6เบอร์6แชมป์นะครับแชมป์ที่สำนักกระบอกมานะครับเบอร์6นะครับเผือกก็แชมป์แต่คนละรุ่นวันนั้นเผือกเขาวิ่ง4คัน หมู่3นะครับตรงนี้ก็หมู่3เหมือนกัน
นะหมู่ 3นะ
นะครับ
ก็ตำบลนาป่านะครับมีด้วยกันทั้งหมด12หมู่นะครับนะฐานะก็เป็นเทศบาลตำบลนาป่า นะมีเขตปกครองด้วยกัน12หมู่นะครับ สำหรับหมู่3เนี่ยก็ มีสถานที่แข่งข้าวนะครับนะเพียงที่เดียวของตำบลนาป่า
อันนี้เคาะไปลองทาง ทางก็ไปตามไปนะครับ พอแล้วนะครับปิดสนามได้นะครับควายในรอบเขาถึงต้นทางแล้วควายลองทาง พอแล้วนะครับ
ที่6นะครับ ที่ตกรอบไปนะครับ เหลือที่1ที่2ที่3เอาไว้วิ่งในรอบชิงชนะเลิศมาแล้วนะเอาดูครับดูไอ้เผือกว่ายังไงเบอร์6ว่ายังไงว่ายังไงอ้าวเผือกไปหลุดไหมเผือกหลุดซะแล้วโอ้โห โอ้โห เบอร์6ครับ แล้วมันมาด้วยนี่เนี่ยมันเจ็บใจแล้ว โอ้ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวฟังผลจากคณะกรรมการปลายสนามเป็นทางการอีกครั้งครับท่าน นี้ของคุณเกียรติบ้านห้วยนะครับนะยังมีสนามบ้านบางนานะ บางนาง นะครับอีกสนามหนึ่งนะพี่เกียรติ เราก็ยินดีกับผู้ชนะเนาะ แล้วก็ สำหรับผู้แพ้ไม่เป็นไรนะเราให้กำลังใจสำหรับผู้แพ้นะครับ
จิ๋วซุปเปอร์จิ๋วซุปเปอร์นะครับเชิญนะครับลงสนามได้เลยนะครับ สอง เชิญเลยนะครับ เป็นไงครับหนองข้างคอกอำเภอเมืองเป็นไงมาสวยงามไหมครับ โอ้โห เป็นไงนะครับ ชื่นใจเจ้าของบอกว่าชื่นใจ
ว่าโต
เอามันอยากนั่นก็เอาดิใส่เข้าไปเลย
จิ๋วใหญ่นะรอบคู่นี้นะ เป็นไง ตัวซ้ายตัวขวาพร้อมกันหรือเปล่า นะ โอ้โห แล้วไปกลางสนามก็เอา
โชว์ครับโชว์ถอนฝีเท้า เป็นไงครับมาแล้วนะครับ เป็นไง
ตัวซ้ายอ่ะ ไขหน่อย
ได้ยินฉันด้วยเนาะ
สองคันครับสำหรับรอบนี้ใช่ไหมคุณไพโรจน์มาแล้ว
ใช่ใช่
มาแล้ว มาสวยทั้งคู่เลย มาแล้วใครแซงใคร เนี่ย มา
ดูดีนะครับดูดีนะครับ
สี สูสี
เอา
อ้าวอ้าวต่างคนต่างนอน
นอน
ต่างคนต่างนอนเป็นไงครับสบายไหมครับเจ้ากี้
กรรมการไม่ต้องเดินมานะครับผมขออนุญาตเลยนะกรรมการนะเบอร์2เข้าที่1เบอร์3เข้าที่2นะครับถูกต้องไหมครับ โอเคนะผมไปมวยอีกแล้ว <laughs>
อยู่บ้าน
รุ่นนี้นะครับรอบนี้มี3คันครับ ลูกที่1นะครับชยันฟาร์มลูกที่2สุภาผลนะครับลูกที่3นะครับ อินทมาพลอย เราไม่บอกชื่อแล้วบอกชื่อแล้วเบื่อแล้วบอกนามคุณบ้าง <laughs> ไปนู่นมันสีชมพู2คันแล้วใช่ไหม มันมี3คันอ่ะ อันนี้สีแดงและสีชมพู นี่สีชมพูอ๋อมันคนละรุ่นมั้ง รุ่นเดียวกันป่ะ แต่สีเหลืองอะคนละรุ่นแล้วสีเหลืองคู่นี้มันจิ๋วใหญ่ป่ะ
ไปหลายๆคันนะทำให้สนามของเรานั้นสวยงามนะครับ
น้ำมันเยอะเขาก็ลากไปโชว์ลากไปโลดฟูเฟื่องสวนผักนะครับ ใช่ป่ะ อ๋อสีชมพูมันคนละรุ่น รุ่นนี้รอบนี้ไม่มีเบอร์1นะครับ มีเบอร์3เบอร์4เบอร์2เบอร์3 3ชยันฟาร์มนะครับเบอร์4ก๊อฟสุภาผล เบอร์2นะครับลูกที่3กำนันอนุชา น่วันนี้เสียน้องถือหวายเส้นพันฝาชนะเสียน้อง อยู่นี่หันมามองทางนี้ <laughs> แต่เส้นนี้พันฝาซื้อผมไปเอง ผมก็ สิทธิ์เล็กบอกก็อยากอย่างนี้เอาเท่าไหร่ พันกว่าบาทชั่วโมงนั้นนะครับจะ10 ปีน่าจะ10 ปีกว่าแล้ว ประมาณ10 14 15 ปีนะครับแต่ไปตีนะตาน้องมันขาดนะ เป็นไงนะครับมันต้องมีเสียงนะครับใช้ควายต้องมีเสียง เนี่ยคนนาป่านะครับคนนู้นนะผู้ริมนู้นนะครับเสียงดี ใช่ เป็นไง เป็นไง คุณหนุ่ยเป็นไง
จิ๋วใหญ่ คู่นี้
เอา ใส่เข้าไปดิ ก็ใช้เสียงหน่อยเขาก็เอ้ยเอ้ยนั่นโอ้ย
มันก็แข่งรอบโชว์ นะ รอบจริงก็นู่นนะครับนะ ช่วงบ่ายๆมาแล้ว เป็นไง3 คันครับท่านผู้ชม
เข้ารอบหมดนะครับ3คันนะครับไม่ต้องไปปล่อยคาดแล้วปล่อยคาดก็เข้ารอบแต่เข้าทีหลังเขาดูดีนะครับเรียงหน้ากระดานมาเลยคนบันเทิง
ครับ
เป็นไงนะครับยังมองไม่ออกนะครับ
เป็นไงเบอร์4แซงไหมเบอร์4 แซงได้ไหมเบอร์แซงได้ไหมแซงได้ไหมครับ
นี่ มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์
เกือบมีสิทธิ์นะ เอาละ
เข้ารอบหมดนะครับ เข้ารอบหมดแต่ว่าผลเดี๋ยวรอกรรมการก็